บัวคำอาศัยอยู่บ้านเล็กๆกลางทุ่งนา ทุกคืนวันพระนางจะฝันเห็นชายหนุ่มรูปงาม เขาเรียกนางด้วยชื่อที่ไม่คุ้นหู แต่กลับฟังอบอุ่นอย่างประหลาด บัวคำมักพบงูใหญ่เลื้อยผ่านเรือนครัวในยามเช้า ขณะที่เธอกำลังทำอาหาร กลิ่นหอมโชยของดอกไม้ปลุกความทรงจำบางอย่างในใจเธอ เธอไม่เคยรู้เลยว่านั่นคือพญานาคราชศิลา ผู้เคยเป็นคนรักของเธอในชาติก่อน ครั้งนั้นนางเคยเป็นนาคเทวี แต่เพราะปรารถนาอยากรู้รสชาติชีวิตมนุษย์ จึงวิมานลงมาเกิดเป็นคน พญานาคราชจึงตามนางขึ้นมายังเมืองมนุษย์ ยอมแปลงกายเป็นงู เพียงเพื่อได้มองเห็นเธออีกครั้ง คืนหนึ่ง บัวคำฝันประหลาด เธอเห็นชายรูปงามปรากฏกายต่อหน้าใต้แสงจันทร์ ดวงตาสองคู่สบกัน ความทรงจำเก่าก็กลับมา เขากล่าวว่า ถึงภพชาติใด ข้าก็จะตามหาเจ้า